สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากค่ะ คือคาเคโบะค่ะ คาเคโบะที่เขาว่าเป็นศิลปะการออมเงินสไตล์ญี่ปุ่น อายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะ แต่เอ๊ะทำไมกลับมาฮิตตอนนี้ก็ไม่รู้เนาะในยุคที่แบบหลายคนหาความเรียบง่ายกัน เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็กลั่นมาจากบทความหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ที่อธิบายเรื่องคาเคโบะเป้าหมายก็คืออยากจะลงลึกไปถึงแก่นเลยว่า เอ๊ะ วิธีที่ดูเหมือนง่าย ๆ แบบนี้ทำไมมันถึงให้ผลได้มากกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มันเกี่ยวกับปรัชญา การเข้าใจตัวเองหรืออาจจะแบบนำไปสู่ความสงบใจได้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นแนวคิดที่เอ่อลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นจริง ๆ ครับ คาเคโบเนี่ยมันไม่ใช่แค่เทคนิคทำบัญชีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันสะท้อนวิธีคิดวัฒนธรรมญี่ปุ่นเลย ในเรื่องการใส่ใจรายละเอียด และก็การหาความหมายในสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆครับ รวมถึงการใช้เงินในชีวิตประจำวันด้วย
โห ฟังดูน่าสนใจจังค่ะ งั้นเราเริ่มตรงจุดกำเนิดเลยดีไหมคะ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาบอกว่ามันร้อยกว่าปีแล้ว จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันเป็นยังไงคะ ใครเป็นคนคิดขึ้นมาเอ่ย
ใช่เลยครับร้อยกว่าปีจริงๆครับคาเคโบนี่เริ่มในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ครับ หรือประมาณ ร้อยยี่สิบ ปีก่อนนู้นเลย คนที่ริเริ่มแนวคิดนี้คือคุณเอ่อมัตโตกะฮานะโกะครับ ซึ่งเป็นคนที่แบบน่าทึ่งมากนะฮะ เธอเป็นนักข่าวหญิงคนแรกของญี่ปุ่นเลย แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งนิตยสารสตรีที่ดังมากชื่อฟูจินโนะโทโมะหรือเพื่อนของผู้หญิงอะครับ คือในยุคนั้นนะครับ บทบาทผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเอ่อดูแลบ้านใช่ไหมครับ คุณฮานาโกะเขาเชื่อว่า แม่บ้านนี่แหละ คือผู้จัดการการเงินที่ดีที่สุดของบ้าน เขาก็เลยออกแบบคาเคโบะขึ้นมาเป็นเครื่องมือให้ผู้หญิงบริหารเงินของบ้านได้ดีขึ้นครับ ไม่ใช่แค่คุมรายจ่ายนะ แต่เป็นการสร้างเอ่อความเข้าใจในเรื่องเงินของครอบครัว แล้วก็ใช้จ่ายอย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าเริ่มแรกก็คืออยากให้ผู้หญิงเก่งเรื่องจัดการเงินในบ้านนี่เอง แล้วแนวคิดนี้มันพัฒนาจากแค่เครื่องมือของแม่บ้าน มาเป็นปรัชญาที่คนทั่วไปแบบหันมาสนใจได้ยังไงคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญผมว่าเป็นเพราะคาเคโบะไม่ได้หยุดแค่วิธีทำนะครับ แต่มันถูกมองเหมือนเป็นการฝึกอย่างหนึ่ง คือมันเหมือนการฝึกสติทางการเงิน หรือที่เขาเรียก financial mindfulness นะครับ ซึ่งแนวคิดนี้มันก็ไปตรงกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นอยู่แล้ว ที่เน้นเรื่องการใคร่ครวญการรู้จักตัวเอง มันก็ค่อยๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการออมในญี่ปุ่นไปเลย ที่เน้นง่าย ๆ แต่ยั่งยืน คือไม่ได้บังคับว่าต้องประหยัดสุดๆนะครับ แต่เน้นให้เข้าใจพฤติกรรมตัวเองก่อน ไอ้ความเข้าใจนี้แหละครับ ที่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ แบบไม่ฝืนตัวเอง ซึ่งนี่ก็ทำให้คาเคโบะยังอยู่ได้ยังใช้กันอยู่จนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าสังคมจะเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็ตามครับ
สติ
ทางเงิน โอ้โห คำนี้ดีจังเลยค่ะ แสดงว่าหัวใจมันไม่ใช่แค่จดจดบันทึก แต่คือการสร้างความเข้าใจตัวเองผ่านเรื่องเงินเงินทองทองนี่เอง แล้วถ้าจะลงลึกไปถึงแก่นจริง ๆ ค่ะ อะไรคือกลไกหรือหลักการสำคัญที่คาเคโบะใช้ค่ะ ที่ช่วยให้คนเข้าใจตัวเองมากขึ้น
การตั้งคำถามกับตัวเองครับ บ่อยๆ ด้วยนะครับ เคโบะไม่ใช่แค่จดสิ่งที่จ่ายไปแล้ว แต่การกระตุ้นให้เราแบบหยุดคิดนิดนึง ไตร่ตรองทั้งก่อนใช้ ระหว่างใช้แล้วก็หลังใช้เงินครับ ผ่าน สี่คำถามหลักๆ ที่ง่ายมากแต่ทรงพลังจริง ๆ ครับคำถามแรกเลยนะฮะ ตอนนี้ฉันมีเงินอยู่เท่าไหร่ อันนี้เหมือนเช็คความจริงก่อนเลย ให้รู้สถานะจริง ๆ ณ ตอนนี้ ไม่ใช่เดาๆเอาหรือหลอกตัวเอง อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจที่ดีครับคำถามที่ สอง คือ อยากจะใช้เงินก้อนนี้ไปกับอะไร อันนี้สำคัญมากเลยมันช่วยให้เราแบบ ช้าลงนิดหนึ่ง แยกแยะระหว่างสิ่งที่มันจำเป็นจริง ๆ needs กับสิ่งที่มันแค่อยากได้ wants ณตอนนั้นนะครับ การหยุดคิดตรงนี้แหละช่วยลดการใช้เงินตามอารมณ์ได้เยอะเลยคำถาม สาม ที่ผ่านมาใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว อันนี้คือการทบทวนครับ อาจจะทำเป็นรายสัปดาห์รายเดือนก็ได้ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าเงินเรามันหายไปไหนบ้างนะ เป็นการเรียนรู้พฤติกรรมตัวเองจากข้อมูลจริง ๆ เลย แล้วก็คำถามสุดท้ายครับ เดือนหน้าหรือครั้งต่อไป จะปรับปรุงการใช้เงินให้ดีขึ้นได้อย่างไร อันนี้คือมองไปข้างหน้าละ เป็นการวางแผนเพื่อพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่การมานั่งด่าตัวเองนะ แต่เป็นการตั้งใจว่าจะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับคำถาม สี่ ข้อเนี้ยมันทำงานเป็นวงจรเลยครับ ตระหนักรู้ ทบทวน แล้วก็ปรับปรุง
ฟังดูเหมือนเราได้คุยกับตัวเองเรื่องเงินอยู่ตลอดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่บันทึกตัวเลขเฉยๆ แต่เป็นการคิดถึงที่มาที่ไปแล้วก็ผลลัพธ์ด้วย เออ พลังของคำถามพวกเนี้ยมันอยู่ที่การสร้างความเข้าใจตัวเองจริง ๆ เนาะไม่ใช่การบังคับ
ใช่เลยครับ แล้วนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่มันยั่งยืน เพราะมันมาจากข้างใน มาจากความเข้าใจ ไม่ใช่กฎจากข้างนอกที่อาจจะทำให้เรารู้สึกกดดันท้อแท้ได้ง่าย ๆ การตอบคำถามพวกนี้บ่อยๆ มันช่วยให้เห็นภาพรวมชัดขึ้น แล้วก็ตัดสินใจได้ตรงกับเป้าหมาย หรือความต้องการจริง ๆ ของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
นอกจากคำถาม สี่ ข้อนี้แล้วคะคาเคโบะมีวิธีอื่นอีกไหมคะ ที่จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมการใช้จ่ายได้ชัดขึ้นอีก เพื่อที่จะตอบคำถามข้อ สาม ใช้ไปเท่าไหร่แล้วได้แบบมีความหมายมากขึ้นนะคะ
มีครับ อีกเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การจัดหมวดหมู่ค่าใช้จ่ายครับคาเคโบะเนี่ยเขาเสนอแนวทางแบ่งค่าใช้จ่ายเป็น สี่ หมวดหมู่ใหญ่ ๆ ซึ่งมันช่วยให้เราวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นครับว่า เงินส่วนใหญ่ของเรามันหมดไปกับอะไรกันแน่ หมวดแรกนะครับ ความจำเป็น needs อันนี้ก็ตรงๆเลย ค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่ต้องมีเพื่อใช้ชีวิต เช่น ค่าอาหารที่ทำกินเองที่บ้านนะ ค่าเดินทางไปทำงาน ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟอะไรพวกนี้ครับ หมวด สอง คือความอยากได้ wants อันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อความสุข ความสบายหรือความพอใจส่วนตัวที่มันเกินความจำเป็นพื้นฐานไปแล้วนะครับ เช่น ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ทั้งที่ของเก่ายังดีอยู่ ของแต่งบ้าน การกินข้าวนอกบ้านบ่อยๆ ไปคาเฟ่ หรือค่าสมาชิกสตรีมมิ่งต่างๆ อะไรแบบนี้ หมวด สาม อันนี้น่าสนใจเป็นพิเศษเลย คือวัฒนธรรม culture หมวดนี้มันสะท้อนว่าคาเคโบะไม่ได้มองแค่เรื่องรอดไปวันๆนะครับ แต่รวมถึงการเติบโต การเรียนรู้ด้วย เป็นค่าใช้จ่ายเพื่อพัฒนาตัวเอง หรือหาประสบการณ์ทางวัฒนธรรม เช่น ซื้อหนังสือ ค่าเข้าพิพิธภัณฑ์ ดูหนัง ดูละครเวที ค่าเรียนคอร์สต่างๆ หรือแม้แต่ค่าสมาชิกห้องสมุด และหมวดสุดท้ายคือ เหตุการณ์ไม่คาดฝัน unexpected หรือจะเรียกว่าค่าใช้จ่ายพิเศษก็ได้ครับ เป็นรายจ่ายที่มันมานอกแผน หรือเหตุฉุกเฉิน เช่น ค่าหาหมอ ค่าซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ค่าเดินทางด่วนๆ หรือแม้แต่เงินใส่ซองตามโอกาสต่างๆ ที่เราไม่ได้คาดไว้ล่วงหน้าครับ
โหอ่านหมู่วัฒนธรรมนี่ชัดเลยนะคะว่าคาเคโบะให้ค่ากับการใช้เงินเพื่อพัฒนาตัวเองด้วย ไม่ใช่แค่ประหยัดอย่างเดียว แล้วการแบ่งสี่หมวดแบบนี้มันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นยังไงคะ
ประโยชน์หลักๆ เลยคือ มันทำให้เห็นสัดส่วนการใช้จ่ายครับ พอเราจดบันทึกแล้วก็จัดหมวดไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งสมมติสักเดือนหนึ่ง เราจะเริ่มเห็นภาพชัดเลยครับว่า เงินเราส่วนใหญ่ไปกองอยู่หมวดไหน needs wants culture หรือ unexpected มากที่สุด การเห็นสัดส่วนเนี่ยแหละครับ มันช่วยให้เราประเมินได้ว่า เอ๊ะ รูปแบบการใช้จ่ายของเรา มันตรงกับเป้าหมาย ตรงกับสิ่งที่เราให้ค่าจริง ๆ หรือเปล่า เช่น ถ้าเห็นว่าหมวด wants มันสูงปรี๊ดเลยเทียบกับรายได้ เอออาจจะต้องกลับมาคิดละว่าจะปรับลดตรงไหนดี หรือถ้าเจอว่ามีค่าใช้จ่ายหมวด unexpected เกิดขึ้นบ่อยๆ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่า เฮ้ย เราต้องเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินให้เยอะขึ้นนะ หรือต้องวางแผนรับมือความเสี่ยงให้ดีกว่านี้ มันเหมือนกระจกส่องพฤติกรรมเราเลยครับ ช่วยให้ปรับปรุงได้ตรงจุดมากๆ
เป็นเครื่องมือวิเคราะห์ตัวเองที่ง่ายๆ แต่ดูได้ผลดีจริง ๆ นะคะ ทีนี้มีอีกประเด็นที่ส่วนตัวคิดว่าน่าทึ่งมากเลยในยุคดิจิตอลแบบนี้ที่เรามีแอปการเงินเยอะแยะไปหมดเลย คือเรื่องวิธีบันทึกค่ะ ข้อมูลที่เราไปหามาบอกว่า คนญี่ปุ่นเยอะมากยังนิยมใช้สมุดคาเคโบะแบบเขียนมืออยู่เลย ทั้งๆที่มันก็ดูจะยุ่งยากกว่าทำไมล่ะคะ การเขียนด้วยมือเนี่ยมันมีพลังอะไรพิเศษเหรอคะ
ครับ อันนี้เป็นอีกหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้คาเคโบะมันต่าง และยังอยู่ได้ เหตุผลที่คนยังชอบเขียนมือ แม้จะมีเทคโนโลยีสะดวกสะดวกเยอะแยะ มาจากความเชื่อในเอ่อพลังการลงมือทำนะครับ การเขียนด้วยมือมันบังคับให้เราต้องช้าลง ต้องมีสมาธิ จดจ่อกับตัวเลข กับรายการที่เรากำลังเขียนลงไป กระบวนการนี้แหละครับ มันสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกว่า ระหว่างสิ่งที่เราทำการใช้เงิน กับการรับรู้ การบันทึก พอนั่งบรรจงเขียนค่ากาแฟแก้วนั้น หรือค่าหนังสือเล่มนั้นลงสมุดไป มันไม่ใช่แค่ข้อมูลดิจิตอลลอยๆ ในแอป แต่มันคือหลักฐานที่จับต้องได้ของการตัดสินใจของเราณตอนนั้นเลย มันมีผลทางจิตวิทยาด้วยนะครับ การที่เราเห็นรายจ่ายที่เขียนด้วยลายมือตัวเองเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกถึงน้ำหนัก หรือความจริงของการใช้จ่ายนั้น ได้มากกว่าการดูกราฟวงกลมสวยๆ ในแอปนะครับ หลายคนบอกเลยว่า พอเห็นสมุดที่บันทึกด้วยลายมือตัวเองสะสมไปเรื่อยๆ มันกระตุ้นความรู้สึกอยากเปลี่ยน หรือรู้สึกรับผิดชอบต่อเงินตัวเองได้มากกว่าจริงๆ เพราะฉะนั้นคาเคโบแบบเขียนมือ มันเลยไม่ใช่แค่ช่วยจัดการเงิน แต่เป็นการช่วยจัดการใจไปด้วยครับ มันคือการฝึกสติ การเผชิญหน้ากับพฤติกรรมตัวเองแบบเอ่ออ่อนโยน แต่ก็ตรงไปตรงมาทำให้เรารู้ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไป มันมีที่มาที่ไป มีความหมายและสะท้อนสิ่งที่เราให้คุณค่าณเวลานั้นจริง ๆ ครับ
ฟังแล้วแอบขนลุกนิด ๆ เลยค่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าการกลับไปเขียนมือแบบอนาล็อก มันจะมีมิติทางจิตวิทยาที่ลึกขนาดนี้ มันคือการมีส่วนร่วมกับข้อมูลจริง ๆ ไม่ใช่แค่บันทึกผ่านๆ ทีนี้พอมองมาถึงยุคปัจจุบันเลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่โลกการเงินมันซับซ้อนขึ้นเยอะ มีรายได้หลายทาง ค่าใช้จ่ายก็หลากหลาย การลงทุนออนไลน์ คริปโตอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด คำถามสำคัญเลยคือ แนวคิดคาเคโบะที่มันเรียบง่ายแล้วก็เก่าแก่เป็นร้อยปีเนี่ย มันยังใช้ได้จริงไหมคะ หรือยังสำคัญอยู่ไหมในโลกยุคใหม่ที่ซับซ้อนแบบนี้
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบอาจจะเอ่อสวนทางกับที่หลายคนคิดนะ เพราะผมกลับมองว่าคาเคโบะเนี่ยยิ่งมีความสำคัญและเหมาะสมกับยุคใหม่มากขึ้นด้วยซ้ำไปครับ
อ้าวหรอคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
เพราะหัวใจของคาเคโบะคือ ความเรียบง่ายโดยเจตนาครับ intentional simplicity คือในยุคที่เราโดนถล่มด้วยข้อมูลข่าวสาร แอปเป็นล้านเครื่องมือการเงินซับซ้อน ศัพท์เทคนิคเยอะจนปวดหัวคาเคโบะมันเสนอทางออกที่ตรงกันข้ามเลย มันคือการกลับสู่พื้นฐานนะครับ มันไม่ต้องใช้เทคโนโลยีล้ำๆ ไม่ต้องเข้าใจอัลกอริทึม ไม่ต้องเรียนศัพท์การเงินยากๆเลย สิ่งที่ต้องการจริง ๆ คือ สมุด ปากกา แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือความตั้งใจจริงที่จะกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง กับพฤติกรรมการใช้เงินของเราจริง ๆ ความเรียบง่ายนี่แหละครับ คือพลังของมัน ท่ามกลางความซับซ้อนวุ่นวายสมัยนี้ คาเคโบะชวนให้เรากลับมาใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของชีวิตอีกครั้ง การได้หยุดคิดก่อนซื้อ การได้เห็นว่าเงินแต่ละบาทมันเดินทางไปไหน มันดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันทำให้เรารู้ว่าการใช้จ่ายของเรามันสะท้อนตัวตน และคุณค่าที่เรายึดถือจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้ออาหารออร์แกนิก สนับสนุนร้านค้าเล็ก ๆ หรือลงทุนกับการเรียนรู้ มันคือการใช้เงินอย่างมีความหมายครับ แล้วถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนะ แก่นแท้ของการออมแบบคาเคโบะ อาจไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขในบัญชีที่เพิ่มขึ้นก็ได้ แต่คือความสงบภายในใจ inner peace ที่ได้จากการใช้ชีวิตอย่างเข้าใจจังหวะตัวเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้ เมื่อไหร่ควรพอ แล้วก็รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่ ไม่ต้องวิ่งตามกระแสบริโภคนิยม หรือความอยากที่ไม่สิ้นสุดตลอดเวลา ซึ่งผมว่านี่เป็นสิ่งที่คนยุคใหม่โหยหามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะว่าคาเคโบะเป็นมากกว่าเรื่องเงินจริง ๆ แต่เป็นเหมือนวิธีปฏิบัติเพื่อความเข้าใจตัวเองและความสงบในใจเลยนะคะ สรุปแล้วจากที่เราได้เจาะลึกเรื่องคาเคโบะกันมาวันนี้ อะไรคือแก่นสำคัญที่สุดที่อยากให้ผู้ฟังได้นำกลับไปคะ ดิฉันคิดว่าสิ่งที่เราเห็นตรงกันเลยก็คือคาเคโบะไม่ใช่แค่เทคนิคประหยัดเงิน แต่มันเป็นปรัชญา เป็นเครื่องมือในการฝึกใช้ชีวิตอย่างมีสติเลยค่ะ มันช่วยให้เราเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของเงินเนอะไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือพลังงาน คือเวลาที่เราใช้แลกมา แล้วก็ค้นพบความหมายในการใช้จ่ายแต่ละครั้ง พอเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ลึกๆแล้ว มันจะนำไปสู่ความรู้สึกมั่นคง ความสงบจากข้างใน ไม่ว่าข้างนอกจะเป็นยังไงก็ตามค่ะ
ผมอยากฝากคำถามให้ผู้ฟังได้ลองนำกลับไปคิดตาม หรืออาจจะลองเริ่มบันทึกการใช้จ่ายของตัวเองดู ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ได้นะครับ แล้วลองถามตัวเองดูว่า เมื่อเราได้บันทึกแล้วก็เห็นชัดๆ แล้วว่า เงินของเรามันเดินทางไปที่ไหนบ้าง ในแต่ละวัน แต่ละสัปดาห์ หรือแต่ละเดือน รูปแบบการใช้จ่ายเหล่านั้น มันกำลังสะท้อนคุณค่าที่แท้จริงที่เราให้กับสิ่งต่างๆ ในชีวิตยังไงบ้างนะ มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนของเรา ที่บางทีเราอาจจะไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเลยหรือเปล่า บางทีนะครับ การใช้จ่ายของเราอาจจะเป็นกระจกเงาที่ซื่อสัตย์ที่สุด ที่สะท้อนความปรารถนา ความกลัว และสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริง ๆ ในชีวิตก็ได้นะครับ ลองพิจารณาดูครับ